ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
จังหวัดสมุทรปราการ แถลงข่าวสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 ในพื้นที่เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชน ที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดสมุทรปราการ นายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานแถลงข่าวสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายแพทย์พรณรงค์ ศรีม่วง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ ข้อมูลจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการในวันที่ 8 กันยายน 2564 จังหวัดสมุทรปราการ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 955 ราย ติดเชื้อในจังหวัด 726 ราย และรับส่งต่อเพื่อรับรักษา 229 ราย จังหวัดสมุทรปราการมีผู้ติดเชื้อระลอกใหม่สะสมตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 จำนวน 89,119 ราย รักษาหายแล้ว 69,142 ราย กำลังรักษาอยู่ 19,098 ราย เสียชีวิตสะสม 933 ราย ผลการดำเนินงานฉีดวัคซีนโควิด -19 ของจังหวัดสมุทรปราการ มียอดผู้ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด -19 จำนวน 873,751 คน ซึ่งมีประชาชนเป้าหมายในจังหวัดสมุทรปราการจำนวน 1,312,208 คน ซึ่งคิดเป็น 66.59% ทั้งนี้ขอให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัด การ์ดอย่าตก รักษาสุขภาพโดยหมั่นสังเกตอาการตนเอง สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า 100% เว้นระยะห่างล้างมือ เช็คอินไทยชนะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะ และฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันกลุ่ม และขอเชิญชวนชาวสมุทรปราการร่วมใจปฏิบัติตามมาตรการ New Normal DMS TTA เพื่อปลอดภัยจากโควิด -19 เว้นระยะห่างสวมแมสล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงแออัดเคร่งครัดไทยชนะหมอชนะ
ขึ้นก่อนนะครับไม่มากในขณะเดียวกันก็มีผู้ที่หายป่วยนะครับบวกรอบมาก็เป็นจำนวนป่วยนะครับกับจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ในระดับใกล้เคียงกัน หรือสูงกว่าเล็กน้อยของจังหวัดนะครับ อยู่ตัวเลขที่ 1,312,208 คนนะครับ ฉีดครับเพื่อให้ปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับโดยการเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัย
ค่ะขอบพระคุณค่ะและทุกท่านนะคะสามารถติดตามนะคะข้อมูลข่าวสารนะคะได้จากเพจกลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อนะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการนะคะตลอด 24 ชั่วโมงค่ะและในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.